ครับ ลุงแสนพามาย่างเลาะ ไอ้ถนนคนเดินวันส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่ครับ คนหลายอีหลีครับมื้อนี้ ครับ
ข้าวโพดนะคะ
ครับร้านใดก็คนเต็มคนเต็มครับ ห่อหมก
เราขึ้นไม่ทัน เรื่องของเรื่องนั้นเราขึ้นไม่ทันปกติ
โอ้ขายดีนะครับ สามห่อ 100ครับห่อละ 35 บาทครับ
วันนี้เราก็ขึ้นไม่ทัน ขนมเราน่ะ 10 นาทีกว่าจะสุก
สุกนำบ่ทันครับ
ผักกาดนะคะ
เอาเร่งมือเร่งมือพ่อครัว <laughs> ลูกค้ามาไม่ทันแล้ว โอ้ขายดีครับวันนี้ครับกำลังพ่อค้าบอกเร่งเต็มที่แล้วนี่
เตาเดียวได้แค่นี้
ครับเตาเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่มเตาครับ
เลยนะจ๊ะ เพราะว่า
ลูกค้าใจเย็นๆนะครับ นะครับ มีหลายรสชาติ รสปูปลา ไข่แมงดาครับ แต่ตอนนี้ว่างครับ หมด เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ขายดีครับ ห่อหมกปลา ห่อหมกทะเล ก็เป็นข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ปาเต้คำม่วน ข้าวจี่ลาวก็จะมีไส้ มีไส้ต่างๆครับ
ใส่ผักดองไหมคะ
อันเท่าใดไหมคะ
50 บาทค่ะ
ชิ้นละ 50 บาทครับ ก้อนไส้นี้เนาะ ไส้นี้
ไส้นู้นค่ะ ครับ ถ้าไส้ด้านบน 70 บาท
อ๋อ ไส้น้อย 50 ไส้บน 70 บาทครับ ไส้ทะลักครับ ครับ บรรยากาศถนนคนเดินมื้อนี้ครับ ส่งท้ายปีเก่า รับปีใหม่ 2567 2568 ครับ หาคนกันเบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับ ลูกชิ้นพริกหวานครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับ คนลูกชิ้น ปิ้ง โอ้เป็นปิ้งใส่กระปิ้งใส่ตะกร้าไว้แล้วครับข้าวจี่10 บาทครับ โอ้ยหนาวๆนี่จะกินข้าวจี่ฮ้อนๆนะ ครับนี่ข้าวจี่ น้ำมันปิ้งกล้วยปิ้งโอ้ยเข้าบรรยากาศเลย
จ้ามีครบเลยค่ะ
ครับ ถนนคนเดินกันเด้อพี่น้องมาเลาะขับกินฮ้อนๆครับ อากาศเย็นๆ ครับ ครับคุณยายกำลังย่างเลยครับ แล้วก็จึงป่าหมึก โอ้ยตัดถ้าบ่เจ็บแข้วนี่ <laughs> ถ้าเจ็บจัดประเด็นจักไหม ครับ ครับเสื้อผ้ากระไรครับแฟชั่น ครับ ครับ โอ้ยังกับเทศกาลไหลเรือไฟครับข้าวของกันหลายคนซื้อคนขาย นี่น้ำ เนยอบชีส น้ำผงน้ำปั่นครับ โอ้หวานหวาน บางของหวานคือไม่ค้าแล้วครับ รับประกันความหวานครับ ข้าวโพดอบเนย ชีสยืดมาแต่อยากเห็นชีสยืดเนี่ยเนาะ นี่ครับ25 บาทครับโดนลูกชิ้น นับชิ้น
สั่งไหมครับ
ลูกชิ้นหมูว่ากระสอบในใดครับนี่
ไอ้นะครับ
ขายเป็นกระสอบ
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
30 บาทครับซุปเรากินได้เลยครับ
ขายเป็นกระสอบครับ
เป็นหมูล้วนครับหมู 80%ครับ
เอา กินกระสอบเดียวอิ่มเลยครับจุกเลยครับเด็ก
ทอดก็มีด้วยครับขืนบ่ทันเลยครับ
ครับ มาครับพ่อค้าหล่อๆสองคนนี่แหละครับขายอยู่นะครับลูกชิ้นหมูครับแซ่บๆ ครับ ถนนคนเดินนครพนมนะครับ วันนี้วันที่29แล้วยังมีเวลาครับถึงวันที่1โอ้ยเป็นของกินเล่นนะขายดีเนาะ <laughs> มีชีสมีเนยนี่ขายดี นี่ก็เฟรนช์ฟรายครับพี่น้อง ขายดี คิวยาวอยู่ แต่ว่า ครับ ข้าวคลุกกะปิครับ ข้าวคลุกกะปิ ส้มตำ ส้มตำก็ขายดีครับตอนนี้ ส้มตำยำริมโขงครับ
ข้าวเหรอ
ครับ ตอนนี้ก็ขายประจำอยู่ครับ ขายประจำที่เดิมทุกวันครับ ยำแซ่บลิ้น โอ้ยหอมย่างวันนี้หอมเกาลัดครับ ครึ่งกิโล100ครับเกาลัดครับ ครึ่งกิโล100กิโล40 บาทครับ อันนี้ก็น้ำลำไย40 บาทครับ ปลากับปลาหมึก ครับ โอ้ยเป็นตะกินขนมปลาหมึกเป็นโตเป็นโตก็40 40 50 60 บาทครับ35 บาท30ปลาหมึกไข่ครับ ปลาหมึกยัดไข่
100 บาทค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ถนนคนเดินนะครับ มีทุกคนเดินครับเจ้านี้เพิ่นอยู่ประจำอยู่ครับ ครับปลาหมึกแซ่บๆครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแซ่บๆงามๆเลย
แวะก่อนได้นะคะหมึกไข่ย่างค่ะ
รับประกันได้ไหมคะอร่อย
หมึกสดๆเลยนะคะ
ครับนะครับ เจ้านี้ครับกินได้
ใจไซส์ไหนคะเข้ามาดูก่อนได้ค่ะ100
ถนนคนเดินมีทุกวันครับ
บาท ขอบคุณมากค่ะ
รับประกันความแซ่บ เด็กก็โอ้ปลาส้มย่าง ไส้กรอก ครับ
ลูกชิ้นไหมคะไม้ละ 10 บาทค่ะ
ครับลูกชิ้นไม้ละ10ครับ เด็กกับลูกชิ้น ลูกชิ้นทำเองครับพี่น้องครับ
มีบัลแล้วมันก็มีใหม่น้อย
3 ปีลูกชิ้นทำเองกับน้อยหน่อยนะครับไม่ พูดคำเดียวแล้วครับไม้หนึ่งนี่ครับ มันยังโอ้ ไปข้าวจี่หมดเลยครับ โอ้ข้าวจี่ข้าวกล้ำเนาะ ข้าวจี่ข้าวกล้ำครับดำๆครับ นั่นขาวแล้วกำลังหอมเลยครับ อันนี้ก็หอยต้ม หอยโข่งนาต้ม อ้าวหมดแล้วโอ้ขายดีครับ วันนี้ต้มใหม่ว่าพ่อค้า หมดแล้วเต้นี่
เบิดแล้วครับ
โอ้สุดท้ายแล้วครับ ผู้มาที่หลังไม่ได้กินแล้วเนาะวันนี้ <laughs> มาซากับมือใหม่ไม่มืดเนาะ มืดมาใหม่ครับกล่อง50 บาทครับพร้อมน้ำจิ้ม แซ่บๆ เต้าหู้ทอด เต้าหู้ทอดเห็ดเข็มทองเผือกทอดกรอบครับ นี่ครับของทอดครับ เต้าหู้ทอด ครับ เต้าหู้ทอดลูกหลงครับ ครับบรรยากาศ ส่งท้ายปีเก่าปีนี้ครับนครพนม วันนี้วันที่ 29 ครับ พี่น้องเดินยากครับคนหลายครับ เต็มแน่นถนนแล้วครับ ข้างนอกก็ยังมีเดินนะครับข้างนอกครับ คนหลายเลยครับ ร้านข้าวเปียกเส้นเดียวกันบ่มีที่นั่งเลยครับยืนรอยืนรอ ยืนรอยืนกินครับ ปลาหมึกย่างครับ ปลาหมึกย่างเลยครับไม้ละ 10 บาทฟรีฟรีหนึ่งปลา โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับสดๆเลยเนาะ ตัวละ100 บาทครับ
ใช่ค่ะพี่ตัวละ 100
ตัวละ 100 บาทครับ ครับ สดย่างตรงนี้เลยเนาะ นี่ครับ นะครับปลาหมึกงามๆเลย ครับปลาหมึกก็งามแม่ค้าก็งามครับ ครับ ครับถนนคนเดินนครพนมครับกับงานส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ครับ ปลาหมึกแซ่บๆครับ ครับ โอ้ยยามวันนี้หอมทวนๆแล้วครับ หมูทอดครับ มีแหนมมีหมูทอด ครับ หอมทวนๆเลยครับ กำลังทอดใหม่ๆเลยครับ อ้าวแหนมซี่โครงหมูแดดเดียว ตอนนี้เข้าแถวซื้อนะครับ หมูแดดเดียว ก็ขายทุก ตลาด ถนนคนเดินทุกวันครับ ใช่ครับ นี่ทอดทันไหมครับวันนี้ ทอดทันหรือเปล่าวันนี้
ทอดไม่ทันค่ะ
น่าจะไม่ทันแล้วคนมาเยอะเลย
ตามที่เห็นเลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ เมนูหมูทอดครับ อันนี้ไข่อ๋อไข่ปลาหมึกทอด ครับ ไข่ได้ไหนครับ
50กับ100ค่ะ
50กับ100กับปลาหมึกโอ้หอมๆเลยครับปลาหมึกทอดระวังครับ <laughs> ระวังโดนยิง <laughs> นี่ครับ ถนนคนเดินวันนี้ครับ ปลาหมึกทอด หอมๆครับ น่ากินน่ากินน่ากิน ผู้ใดมากระแวะด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ แม่ค้ากระใจดีนะครับ
ไม่หนาวเลย
มีแต่ผลไม้ครับ เป็น วันนี้คนหลายเลยครับ ลุงสิบแสนพายานี่ครับ ยังเหิงเติร์แล้วกันยังไปบ่ไกลมาเลยครับ ยังบ่ครึ่งทางเลย ย่างค่อยๆย่างครับ มาพี่น้องกับคน ลุมส้มตำครับ ครับ ส้มตำถนนคนเดินเจ้านี้ที่อยู่ตั้งอยู่ทางเข้าวัดโอกาสเลยครับ มาถนนคนเดินมีทุกนัด นี่ครับเบิ่งลูกค้ารอคนครับ ส้มตำ
อย่าลืมเราไม่นะตำปลาได้ ตำปลาก็ได้ยาย
กับ ข้าวโพดทอดครับ ไอติมหลอดกำลังปิ้วๆเลย คือจะเย็นน้ำบ่ทันครับ ขนมหมดแล้วขายดีจังเลยวันนี้ จะ ไม่ค้าเหนื่อยแล้วหิวเติมพลังเลย โอ้เหลือนิดเดียวเอง โอ้ขายดีขายดีเอามาเยอะไหมครับวันนี้ เยอะเนาะ แต่คนก็เยอะหมดละ เดี๋ยววันหลังค่อยมากินพรุ่งนี้จะ
ก็จะมีซื้อแล้ว
วันนี้ของหวานหมดแล้วครับ หมดแล้วครับขายดีสตรอเบอรี่ มาครับ ซื้อกรอบซุปวัทันครับ นี่ครับ สามเต่านี่ครับพี่น้อง ซุปวัทันครับ ครับ ไส้กรอกบาร์บีคิวเนาะทางนี้ บาร์บีคิวอันนี้ก็ย่าง ซุปน้ำบะทันอันนี้ก็ดี <laughs> พ่อค้าบอกเอาเจ้า เจ้า เจ้ากับบซุปเนาะมันก็ใหม่ ครับ ไฟลุกลาก็ใหม่ครับเอา ขายดีครับขายดีขายดีดีใจนำพ่อค้าแม่ค้าครับขายดีทุกอันเลยครับ ครับ นี่ก็ทอด เออไก่ทอด ครับ ครับ ปีกไก่ทอด หมูทอดเสียบไม้ครับ ไม้ละ 10 ครับ ไข่ โอ้ ใจเย็นเด้อ ข้างหลังกำลังเร่งเด้อครับเด้อ <laughs> กำลังเร่งเต็มที่เลยครับ โอ้ย ครับ สะออนเลยเนาะ สะออน สะออนครับ ขายดี ขายดี ครับ อ้าว โอ้ย ยังอีกหลายมื้ออยู่ ส่วนหมู สงสัยต้องได้เพิ่มหม้อมาอีก <laughs> เพิ่มหม้ออีกสักหม้อหนึ่งครับ ครับ ขายดีครับ ครับ อันนี้ก็ปิ้งปลาส้มเสียบไม้ครับ อันนี้กัน ได้จองคิวป่ะครับ ครับ จองคิวครับ คิว
จองคิวครับ แซ่บ
ครับ โอ้ ทำไมครับ จะได้เอาเตามาเพิ่มแล้วมั้งนี่ <laughs> นี่ครับ ปลาส้มเสียบไม้มันครับ ขายดีครับ เจ้านี้ครับ
น้ำพริกกระเทียมฟรีนี่แหละ
ครับ
กี่ไม้ดีครับ ไม้ครับ รอ
ครับ นี่ครับบรรยากาศถนนคนเดินมื้อนี้ครับ
ไปเบิ่งคอนเสิร์ตอยู่ครับ
สะออน สะออน ครับ อ้าว หมดแล้ว เกี๊ยวครับ เกี๊ยว อ้าว เรือตะกล้องครับ
ไม่ น้อยมากเลยค่ะ เวลาพันมันเกี่ยวกับการพัน
ห่อ โอ้ย พ่อค้าห่อบ่ทันแล้วมั้งนี่ครับ อ้าว เจ้า เจ้า เอา เป้าเข้า เป้าเข้าครับ ขายดี ขายดี โอ้ย
โลเดียว
เหลือหมูโลเดียวบ่ครับ
เอามา 40 โล
ปาโต ครับ ครับ นี่ครับ บ่ทันนะครับ เอาทันอยู่ครับ คนยังหลาย ยังบ่เดิก <laughs> ยังบ่เดิกครับ
ไปละลายหมูก็ละลายบ่ได้แล้ว
เออ ครับ ครับ
หมูมีอยู่แล้วค่ะ ละลายบ่ทัน
เอาไว้มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นครับ ขายดีครับ เกี๊ยวเด้งจัมโบ้นครพนมครับ ครับ อยู่หน้าท่าเทียบเรือการท่องเที่ยวนครพนม
ไปซื้อน้ำด้วยนะ
ขาย โอ้ ร้านนี้ก็ขายดีเนาะ นี่ฟรี ฟรี เดี๋ยวถุงสุดท้าย เออ ทอดทันอยู่บ่พ่อค้า ปลาระเบิด ครับ ลูกชิ้นปลาระเบิด ร้อนๆ เลยครับ น่ากินมาก คนหลายเลยครับ บรรยากาศการส่งท้ายปีเก่ามื้อนี้ครับ คนเยอะมากครับ อันนี้ผมลุงแสนพาลงมาย่างอยู่ตรงอุโมงค์ไฟครับ แต่จริงงานแสดงอุโมงค์ไฟนี่จะมีหลายที่ครับ ริมโขง หน้าจวนผู้ว่า และศาลเก่า 100 ปี แล้วก็ชุมชนโบสถ์ชุมชนหนองแสงครับ ก็จะมีการประดับประดาไฟให้ไปถ่ายรูป บ่ได้หลายแต่ทางถนนคนเดินครับอยู่ในอุโมงค์ไฟนี่ก็แน่นเลยครับ
โอเคครับ
ที่เปิดยางที่เป็นไหม